สวัสดีฮะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะฮะ ดิฉันวอเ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 อวอเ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 อรายงานค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญอย่าง superman สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีแม่สาวน้อย
เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ superman คิดยังไงคะที่ทุกคนให้ฉายาคุณว่า superman offlane no one นะคะ
จริงๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ทุกคนจะมองผมว่าเป็น offlane No หนึ่งเพราะผมว่าหน้าตาผมหล่อ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณเลนกลางนะครับที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้เพราะผมรวยด้วยเลนกลางนะครับผม
โอเคค่ะ อันนี้คือคำถามจาก Socialcam นะคะ คำถามที่สอง คุณเกลียดฮีโร่ตัวไหนที่สุดใน offlane คะ
โอ้โห พูดเรื่องนี้แล้วก็ขึ้นเลย
เออมันก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับผมได้รับอีเมลจากชายนิรนามคนหนึ่งนะครับ ผมกดเข้าไปดูก็จะเป็นคลิปวิดีโอประมาณนี้ครับ
มันยังหยามน้ำหน้าด้วยการส่งดอกไม้ให้ผมอีก และมึงไม่ต้องสืบเลยว่ามันจะเปิดเพลงอะไรลำใส่กูนะไอ้สัส คุย